อ้าวหวัดดีน้องขิง จะไปไหนนั่น ผมก็จะมาหาพี่ส้มนี่แหละ ว่าจะชวนพี่ส้มไปทำอะไรดีๆกัน งั้นน้องขิงก็บอกมาสิว่าน้องขิงเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์ของขิงมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่ ชะลอการเกิดริ้วรอย ต่อต้านการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยในการขับเหงื่อ ช่วยแก้อาการร้อนใน ช่วยรักษาอาการปวดศีรษะและไมเกรน ช่วยรักษาโรคความดันโลหิต ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยทำให้นอนหลับได้อย่างสบาย ช่วยแก้หวัดบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ แล้วพี่ส้มล่ะ มีประโยชน์ยังไงบ้าง ประโยชน์ของพี่ก็มีวิตามินซีไง ประโยชน์ของวิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant เสริมภูมิต้านทาน และช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ สร้างคอลลาเจนและลดการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียหลายชนิด ป้องกันการเกิดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี ช่วยลดการเกิดเส้นเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำ ช่วยดูแลดวงตา ลดความเสี่ยงการเกิดโรคต้อกระจก พี่ส้มเห็นไหม เราต่างก็มีประโยชน์กันมากมาย เรามาร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะพี่ งั้นเรามารวมกันเป็น จินเจอร์-ซี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารสกัดขิงผสมผงขิง และวิตามินซี ชนิดแคปซูล ส่วนประกอบที่สำคัญโดยประมาณ หนึ่ง แคปซูล สารสกัดจากขิง แปดสิบ มิลลิกรัม ผงขิง สี่สิบ มิลลิกรัม กรดแอสคอร์บิก สี่สิบ มิลลิกรัม ให้วิตามินซี สี่สิบ มิลลิกรัม วันละ หนึ่ง แคปซูลหลังอาหาร หนึ่งกระปุกราคา สี่ร้อย บาท ถ้าใครสนใจติดต่อคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย